ตัดพยาบาทดีไหม เราก็ประกาศไปเลยว่าบัดเนี้ย เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เราไม่ต้องการ เป็นลูกของสัตว์นรก หรือไปดินแดนใดๆที่ยังเต็มดึงเราให้มีแต่ความทุกข์และความวุ่นวายอีกแล้วนะ ถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย หากว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเคยมีจิต ประทุษร้าย คนก็ดีสัตว์ก็ดี หรือแม้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ก็ดี ที่เคยปรากฏเป็นเช่นนี้มาในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดี สมัยเราเป็นมนุษย์ก็ดีไม่ใช่มนุษย์ก็ดีแล้วก็มีจิตประทุษร้ายคนด้วยถ้อยคำวาจาหรือเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เพ่งโทษ ทำให้บุคคลเหล่านั้นต้องเดือดร้อนเพราะการเพ่งโทษแห่งเรา ขอให้ความเลวหรือความชั่วใดๆอันเกิดจากภายในจิตที่มี จงได้หมดสิ้นไปจากความตั้งใจของเรานี้เสีย เพราะว่าบัดนี้เราเห็นโทษแล้วของการเกิด เราไม่ต้องการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเราไม่ต้องการความทุกข์อันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับตัวเราแห่งการเกิดเลย นอกจากเกิดมาแล้วก็เจอแต่ความทุกข์และความเสียดแทงเสียมากกว่า นั้นบุคคลทั้งหลายจะเคยผูกพันกันด้วยวิบากกรรมอันมี การพยาบาทเข็นฆ่าในจิตใจกันมาแล้วก็ต้องมาเจอประทุษร้ายกันด้วยเหตุผลอื่นใดก็ตามที่อาจจะมองไม่เห็น ว่าสิ่งนี้ต้นเหตุมาจากการพยาบาทอาฆาตกันมาในกาลก่อน ขอไม่ว่าเราหรือว่าเขาหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในที่นี้ หรือว่าไม่ได้อยู่ในที่นี้ก็ดีจงรับรู้แล้วก็จง ยินดีกับความตั้งใจของเราทุกคนว่าเราไม่ประสงค์ที่จะอาศัยจิตชั่วๆที่เคยมีทำให้เกิดโทษกับใครให้บังเกิดเป็นผลต่อไปแล้ว ขอให้มันยุติแล้วก็สิ้นสุดกันไปนับแต่บัดนี้เป็นต้น ขอสิ่งที่จะพึงบังเกิดมาเป็นผลของเราคือขอให้ทุกคนจงเกิดความรัก ความเมตตาปราณีต่อเรา มีความยินดีในความดีกับเรา มีความปรารถนาที่จะรื้อยก ขนตัวของตนให้พ้นจากความทุกข์เหมือนเรา หากว่าบุคคลเหล่านั้นมีความพึงพอใจในโลก มีความพึงพอใจในความเกลียดความโกรธก็จงอยู่ในที่ของเธอ จงอย่าได้มาปะปนหรือก้าวล่วงมาในชีวิตของเรานับแต่บัดนี้จนฝ่า เราจะสิ้นอายุไขเท้าของเราจะเหยียบบน ดินแดนที่เรียกว่านิพพานในชาตินี้ด้วยเถิด